เปิดเส้นทางหวาน แอฟทักษร นนกุล เปิดเส้นทางความสนิทแบบพิเศษมากๆของทั้งคู่หรือข้ามเฟรนด์โซนพี่น้องในวงการมาแล้วแฟนคลับรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับต่างลุ้นและเชียร์กันหนักมาก อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุล หรือชานนท์สันติธรกุล ที่ต้องบอกว่าเวลาอยู่ด้วยกันนั้น เคมีเข้ากันดีมากๆ ฝ่ายชาย take care ดูแลดีฝ่ายหญิง ก็ดูน่ารักเรียบร้อยที่สุด หากจะย้อนจุดเริ่มต้นของการเจอกันของแอฟ นนกุล เริ่มจากทั้งคู่โคจรมาเจอกันในซีรีส์เรื่อง Find Yourself รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างเป็นเวอร์ชั่นไทยในชื่อ หารักด้วยใจเธอ โดยทั้งสองคนเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นการแสดงที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรก แต่ทำงานด้วยกันแล้วเข้ากันได้ดี ซึ่งแอฟได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านนกุล จะมีมุมมองการแสดงใหม่ๆ มานำเสนออยู่เสมอจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นความสนิทก็มีมาขึ้นมาเรื่อยๆมีภาพคู่แอฟ นนกุลออกมาให้เห็นกันอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งการอวยพรวันเกิดจากแอฟ ให้นนกุล เรียกว่าเป็นความน่ารักของทั้งสองคนที่มีให้กัน และโมเมนต์ที่ตอกย้ำความสนิทมากๆของแอฟ นนกุล กับการเกี่ยวก้อยกันไปดูคอนเสิร์ต พร้อมด้วยน้องปีใหม่ จากที่ธรรมดาก็ดูพิเศษขึ้นมาทันทีจากการ take care ของนนกุล ที่คอยดูแลแอฟ และน้องปีใหม่ ด้วยการถือของให้และถือเสื้อแจ็คเก็ตกับผ้าพันคอให้นั่นเองกลายเป็นข่าวฮือฮาทันที และทั้งคู่ก็ดูจะมีพิรุธเล็กๆ จากการตอบคำถามของคนรอบข้าง โดยเฉพาะแอฟทักษอรที่เธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ถึงเรื่องราวของหัวใจที่ตอนนี้ยอมรับว่ามีคนคุยอยู่ ไม่ติดเรื่องของอายุจะเด็กว่าก็ไม่มีผลต่อความสัมพันธ์ใดๆ จากคำตอบนั้นหลายคนแอบคาดเดากันไปถึงงอพระเอกรุ่นน้องอย่างหนุ่มนนกุลทันที และจากการให้สัมภาษณ์ของนนกุล ก็ดูมีอาการเขินเมื่อพูดถึงแอฟ โดยบอกว่าเป็นพี่ที่สนิทที่สุดสนิทมากๆ ในตอนนี้พร้อมกับบอกว่าแอฟเป็นคนน่ารักและสวยมากๆ จากคำตอบนั้นแฟนคลับที่เชียร์ต่างดีใจกันหนักมาก ล่าสุดความสัมพันธ์ของแอฟนนกุลดูเหมือน จะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆแน่แล้ว จากภาพต่างๆของนนกุลที่คอยเคียงข้าง ให้กำลังใจแอฟทักษอรหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญจะเห็นว่านนกุลเดินทางมาช่วย และคอย support แอฟอยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ครอบครัวของนนกุลก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ตอกย้ำสุดๆดูเหมือนจะเป็นภาพของคุณยายหมีแม่เลี้ยงของแอฟทักษอรที่ได้โพสต์ภาพของตนเองถ่ายคู่กับสามหนุ่มที่มีนนกุล ต่อธนภพและสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมด้วยแคปชั่น ว่าที่ระนะอประดิษฐ์ลูกเขย จากที่ไม่ค่อยชัดตอนนี้เริ่มเป็นระดับ เอช ดี แล้วนะจ๊ะ เอาเป็นแฟนคลับรอฟินกันเบาๆได้เลยเมื่อไหร่ที่แอฟและนนกุล พร้อมตอบคำตอบคือใช่แล้วหรือเปล่ารอฟังนะจ๊ะ